จะหมดพอดีได้สนับสนุนจากท่านสจแม่ไก่ นะครับก็วันนี้ขอบคุณ ครับขอบคุณทางสจและอบจจังหวัดขอนแก่นด้วยครับสวัสดีครับ
เมืองบ้านไผ่นะคะ วันนี้สจแม่ไก่นะคะกฤษณาสิริพันธ์นะคะ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นเขต1อำเภอบ้านไผ่ของเรานะคะ ก็ได้มาร่วมมอบนะคะ ขนมนมเนยให้กับ เด็กๆนะคะ ในวันเด็กแห่งชาติวันนี้นะคะ 13 มกรานะคะ 2567 นะคะ เป็นเสาร์ที่ 2 นะคะของวันเด็กแห่งชาติวันนี้นะคะ ก็ได้มาร่วมมอบขนมนะคะ แล้วก็เป็นตัวแทนของท่านนายกพงศักดิ์ตั้งวณิชกพงศ์ด้วยนะคะ ที่ได้มารับมอบขนมแล้วก็ของท่านสสองค์อาจฉัตรชัยพลรัตน์ท่านก็ฝากยินดีขนมนมเนยมาด้วยนะคะ ก็ณโอกาสนี้สจแม่ไก่ก็มาร่วมนะคะ ก็จะมีคณะเจ้าหน้าที่มาอีกรู้สึกจะเป็นจาก สถานีนะคะ ตำรวจอำเภอบ้านไผ่นะคะ ท่านผู้กำกับนะคะเอาสวัสดีค่ะท่านผู้กำกับนะคะ ก็ วันนี้สจแม่ไก่ก็ไปหลายแห่งนะคะ ก็อาจจะมาร่วมพบปะพ่อแม่พี่น้องนะคะช้าไปหน่อยแต่ว่าช้าแต่ว่าส่งกำลังใจความคิดถึงมาเป็นห่วงเป็นใยทางเทศบาลบ้านไผ่เรานะคะ ก็มีอะไรสจแม่ไก่กับท่านนายกนะคะ และท่านรองนะคะรองปิงนะคะ ก็ทำงานร่วมกันนะคะ ก็มีอะไรก็ประสานมาได้ทางสจแม่ไก่นะคะ ก็สจแม่ไก่ก็ขอให้เด็กๆนะคะ ในวันเด็กวันนี้นะคะ ขอให้เด็กนะคะ เด็กวันนี้โตเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้านะคะ ขอให้มีแต่ความคิดสร้างสรรค์นะคะ ก็เป็นประชาธิปไตยนะคะ ก็สจแม่ไก่ก็ขออวยพรให้ท่านผู้ปกครอง แล้วก็คณะผู้บริหารเทศบาลนายกรองนายกนะคะท่านผู้กำกับนะคะ จากสถานีตำรวจนะคะ ขอให้แต่ท่านมีแต่ความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ก็ คิดหวังสิ่งใดก็สมมุ่งมาตรปรารถนาไว้นะคะ คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง เด็กในวันนี้ก็โตเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้านะคะ ก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับก็คำอวยพรจากท่านสจแม่ไก่นะครับ